สืบเนื่องจากการที่นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าพร้อมด้วยนายพริศวัชรศิลป์หรือไอติมแกนนำกลุ่ม Resolution ได้ร่วมกันผลักดันร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอโดยภาคประชาชนกลุ่ม Resolution มีจำนวนประชาชนเข้าชื่อ 135,247 ชื่อต่อที่ประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณารับหลักการในวาระที่ 1แต่ภายหลังที่ประชุมร่วมรัฐสภาพิจารณาลงมติร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับภาคประชาชนที่นายพริศวัชรศิลป์แกนนำกลุ่ม Resolution นำเสนอในวาระแรกร่วมกับนายปิยบุตรและเครือข่ายปลดแอกโดยใช้วิธีการขานชื่อเป็นรายบุคคลเพื่อลงมติผลปรากฏว่ามีสมาชิกรัฐสภาเห็นด้วยกับการรับหลักการจำนวน 206 คะแนน แบ่งเป็นสส 203 เสียง สว 3 เสียง ส่วนสมาชิกรัฐสภาไม่รับหลักการจำนวน 473 เสียง แบ่งเป็นสส 249 เสียง และสว 224 เสียงขณะที่งดออกเสียง 6 เสียงได้แก่สส 3 เสียง และสว 3 เสียง จึงทำให้การพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับภาคประชาชนต้องตกไปตั้งแต่วาระแรกในชั้นรับหลักการจากนั้นนายปิยบุตรแสงกนกกุลและนายพริศวัชรศิลป์ผู้ชี้แจงและนำเสนอร่างเปิดใจภายหลังที่ประชุมรัฐสภาลงมติวาระหนึ่งปัดตกร่างแก้รัฐธรรมนูญหรือระบอบประยุทธ์ว่าเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าทางรัฐสภามีมติในการโหวตไม่รับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราที่ทางประชาชนยื่นเข้าไปในวาระที่ 1 ในฐานะในการเสนอร่างเข้าไปแน่นอนเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังที่ข้อเสนอของเราไม่ได้ถูกนำไปปฏิบัติในสังคมอย่างที่ผมย้ำในการอภิปรายว่าข้อเสนอของเราไม่ได้สุดโต่งเลยแต่ต้องการจะสร้างระบบการเมืองที่ควรจะเป็นยอมรับช่องทางที่ประชาชนจะมีส่วนร่วมระบอบประชาธิปไตยผ่านการเข้าชื่อแก้รัฐธรรมนูญถูกปิดลงอีกครั้งแต่อย่าสิ้นหวังขอร่วมกันรณรงค์ต่อไปและฝากความหวังสสที่เห็นด้วยกับร่างนี้จะผลักดันต่อเนื่องผ่านนโยบายรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งในอนาคต
สวัสดีนะครับพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับผมว่าตอนนี้ก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่ารัฐสภานั้นก็มีมติในการโหวตไม่รับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราที่ทางผมและก็ประชาชนนะครับ 135,247 รายชื่อ ยื่นเข้าไปสู่การพิจารณาในวาระที่1นะครับ ในฐานะหนึ่งในคนสนับสนุนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับแน่นอนเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังนะครับแต่ว่าไม่ได้น่าผิดหวังในฐานะที่ว่าผมเป็นคนเสนอนะครับแต่มันน่าผิดหวังตรงที่ว่าข้อเสนอของเรานั้นมันกลับไม่ได้ถูกนำไปปฏิบัตินะครับในสังคม อย่างที่ผมย้ำไว้ในการอภิปรายเมื่อวานตลอดทั้งวันนะครับข้อเสนอของเราเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่สุดโต่งไม่ได้เป็นอะไรที่พยายามจะให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เปรียบนะครับเราเพียงแต่ต้องการจะสร้างระบบการเมืองที่ควรจะเป็นนะครับคำว่าควรเนี่ยมันก็สะกดคอควายวอแหวนรอเรือใช่ไหมครับซึ่งระบบที่ควรจะเป็นที่เราพูดถึงคืออะไรนะครับคอควายคือการพยายามจะคืนศักดิ์ศรีให้กับสถาบันทางการเมืองครับต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยหลายคนที่ ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงก็เริ่มจะเสื่อมศรัทธากับกลไกของรัฐสภาเริ่มจะเสื่อมศรัทธากับสถาบันทางการเมืองต่างๆที่จะเป็นที่พึ่งของเขานะครับและความหวังของเขาในการสร้างการเปลี่ยนแปลงเราก็คาดหวังว่าข้อเสนอของเราเนี่ยจะเป็นการปรับกลไกของรัฐสภาให้มาเป็นสภาเดี่ยวปรับที่มาของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระให้มีความเป็นกลางมากขึ้นเพื่อจะคืนศักดิ์ศรีให้กับสถาบันทางการเมืองเหล่านี้แล้วก็ให้เป็นที่พึ่งพาของประชาชนในสังคมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วอแหวนเนี่ยมันมาจากคำว่าไว้ใจครับจึงร่างของเราเนี่ยก็เป็นร่างที่ถูก คิดค้นบนพื้นฐานการพยายามจะสร้างระบบการเมืองที่ไว้ใจประชาชนนะครับให้เขามีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงในการจะกำหนดอนาคตของตัวเองไว้ใจว่าถ้าเขาอยากจะเห็นนโยบายแบบไหนก็ให้เขามีอิสระ มีเสรีภาพในการจะเลือกจากนโยบายที่พรรคการเมืองนำเสนอในแต่ละครั้งในสนามเลือกตั้งมากกว่ามียุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีที่มาครอบงำไว้นะครับและถ้าพรรคการเมืองไหนไม่ดำเนินการตามนโยบายที่สัญญาไว้นะครับก็เราไว้ใจครับให้ประชาชนนั้นเป็นคนลงโทษพรรคการเมืองเหล่านั้น ส่วนตัวรอเรือครับมันมาจากคำว่าระบบที่เป็นกลางครับระบบที่เป็นกลางที่ทำให้ทุกคนไม่ว่าจะมีความคิดทางการเมืองแบบไหนก็มีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกันในสนามเลือกตั้งที่เสรีและเป็นธรรมนะครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ มีความพยายามจะ เพิ่มเสริมเติมแต่งเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆ เราเริ่มต้นกันมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญ 2540 ที่เปิดโอกาสให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเข้าชื่อเสนอร่างพระราชบัญญัติได้ เปิดโอกาสให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในระดับท้องถิ่น ถอดถอนนะครับนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ของตนเองได้ เราไปไกลมากขึ้นครับ รัฐธรรมนูญ 50 เขียนให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีสิทธิ์เข้าชื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมได้ และรัฐธรรมนูญ 60 ก็ยังคงยืนยันเรื่องเหล่านี้เอาไว้ ให้พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง 50,000 คนขึ้นไปมีสิทธิ์เข้าชื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมได้ บทบัญญัติแบบนี้นี่คือความก้าวหน้าของประเทศไทย หลายประเทศไม่ได้เขียนขนาดนี้นะครับ ประเทศไทยก้าวหน้าในส่วนนี้เขียนลงไป แต่ความก้าวหน้าที่ปรากฏอยู่ในลายลักษณ์อักษรนั้น จะเกิดขึ้นจริงได้ จะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจ ของสมาชิก สภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา สมาชิกรัฐสภา หรือสถาบันการเมืองในระบบประกอบกันด้วยครับ แต่เราพบเห็นครับ ตั้งแต่สมัยใช้รัฐธรรมนูญ 40 มา น้อยมากครับที่ร่างพระราชบัญญัติที่ประชาชนเข้าชื่อกันจะผ่านไปได้ หรือถ้าผ่านไปเนื้อหาสาระก็จะถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง เท่าที่ผมจำความได้น่าจะมีเพียงกฎหมายฉบับเดียวนั่นก็คือพระราชบัญญัติป่าชุมชน ในส่วนของการเข้าชื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมนั้น ไม่เคยมีเลยครับ ที่ รัฐสภาจะลงมติรับหลักการ ไม่เคยได้ผ่านเข้าไปพิจารณาในชั้นกรรมาธิการ ไม่เคยได้ผ่านไปถึงวาระที่3เลยครับ เราคาดหวังว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองไทย พอพิจารณาถึงความต้องการของพี่น้องประชาชนข้างนอกสภาแล้ว เราก็หวังใจว่าสมาชิกรัฐสภาจะเงี่ยหูฟังเสียงก่นร้องที่อยู่ข้างนอกสภาดังๆบ้าง
ล่าสุดนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กถึงกรณีร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนถูกรัฐสภาคว่ำว่าขอบคุณทุกรายชื่อที่ร่วมผลักดันร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับรื้อระบอบประยุทธ์ร่วมกันเดินหน้าต่อแม้วันนี้จะยังไม่สำเร็จวันนี้ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับรื้อระบอบประยุทธ์ถูกสมาชิกรัฐสภาปัดตกไม่รับหลักการในวาระ1ด้วยคะแนน 473 ต่อ 206 เสียงและงดออกเสียง 6 เสียงโดยในจำนวนผู้ไม่รับหลักการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนเป็นสวถึง 224 คนขณะที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เกิดจากการรณรงค์ของคณะก้าวหน้ากลุ่มคอลแลบไอลอและพรรคก้าวไกลจนได้รับรายชื่อจากประชาชนเป็นจำนวน 150,921 รายชื่อแม้วันนี้ตัวร่างจะถูกปัดตกไปในกระบวนการรัฐสภาแต่เราได้ปักธงทางความคิดที่สำคัญไว้ในสังคมไทยแล้วการอภิปรายร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำให้ข้อเสนอของการมีสภาเดี่ยวยกเลิกการมีอยู่ของวุฒิสภาได้รับการถกเถียงในสภาและอย่างกว้างขวางในสังคมการอภิปรายร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำให้เราได้เห็นถึงความเป็นไปได้อื่นๆที่จะทำให้ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระยึดโยงกับประชาชนดังนั้นเป็นธรรมดาของการถากถางทางใหม่ที่จะยังไม่สำเร็จในเร็ววันแต่อย่างน้อยวันนี้พวกเราได้ร่วมกันกรุยทางความคิดปักหลักวางฐานไว้ก่อนขอขอบคุณตัวแทนพวกเราปิยบุตรแสงกนกกุล ภริศวัชรศิลป์ชนทิชาแจ้งเร็วเอกรินทร์ต่วนสิริและณัฐปกรณ์นามเมืองที่ทำหน้าที่อย่างสมศักดิ์ศรีสง่างามและหนักแน่นเต็มไปด้วยเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและที่สำคัญที่สุดผมขอขอบคุณผู้ร่วมลงชื่อและผู้สนับสนุนทุกคนที่มีส่วนทำให้เราได้อภิปรายถึงปัญหาและความเป็นไปได้ใหม่ในรัฐสภาหนึ่งรายชื่อของทุกคนช่วยปักธงความคิดครั้งสำคัญให้กับสังคมหนทางยังอีกยาวไกลเดินต่อไปด้วยความมุ่งมั่นร่วมกัน ขณะที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลกล่าวกรณีที่ประชุมรัฐสภามีมติไม่รับหลักร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าเป็นอีกครั้งที่รัฐสภาพยายามปิดประตูความพยายามที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2560 ซึ่งตนเชื่อว่าหลายฝ่ายก็มองว่าเป็นปัญหาตั้งแต่มีการบังคับใช้มาและรู้สึกเสียดายโอกาสทองที่จะนำปัญหาความขัดแย้งนอกสภาเข้าสู่กระบวนการแก้ไขด้วยกลไกรัฐสภารวมทั้งเสียดายที่สวและสสฝั่งรัฐบาลปิดโอกาสที่จะพูดคุยในการหาทางออกให้กับการเมืองไทยและประเทศไทยส่วนตัวมองว่าเวลาอภิปราย 16 ชั่วโมงนั้นถือว่าไม่สูญเปล่าเสียทีเดียวเพราะเมื่อวานที่ผ่านมาคือโอกาสทองที่เรามีวาระที่จะถกเถียงอย่างเป็นทางการแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนถึงความคิดของผู้คนที่หลากหลายในสังคมมารวมกันอยู่ในสภาซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเชื่อว่ามีทั้งกลุ่มคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ตั้งแต่ทีแรกทั้งนี้เชื่อว่ายังมีกลุ่มคนหมู่มากในสังคมที่อยู่ตรงกลางแต่ไม่มีโอกาสได้รับฟังถึงปัญหาของการมีอยู่ของวุฒิสภาที่ไม่ได้มีฐานรากมาจากประชาธิปไตยส่วนการพูดคุยถึงที่มาหรืออำนาจและการตรวจสอบการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญความเป็นอิสระอย่างชัดเจนขององค์กรอิสระรวมทั้งปัญหาของแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีที่ไม่สามารถตอบโจทย์อนาคตของชาติได้อนาคตของประเทศนี้จะเต็มไปด้วยอดีตถ้าเราไม่สามารถที่จะเอาสามัญสำนึกนำกลับเข้ามาสู่การเมืองไทยได้อีกทั้งยังเชื่อว่าประชาชนที่ได้ฟังถ้อยแถลงทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านก็น่าจะพอพิพากษาได้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรจะเป็นในอนาคตให้กับประเทศนี้สุดท้ายตนในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมที่จะนำข้อเสนอของประชาชนฉบับดังกล่าวมาเป็นนโยบายทางการเมืองในการหาเสียงเพื่อสู้ศึกเลือกตั้งครั้งต่อไปโดยคาดหวังว่าจะได้รับแรงสนับสนุนจากประชาชนที่เห็นด้วยพร้อมยืนยันว่าจะดำเนินการผลักดันให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นโดยจะนำประเด็นดังกล่าวไปหารือกันต่อว่าจะเป็นไปในลักษณะใดส่วนที่ว่าการเมืองนอกสภาจะร้อนแรงหรือไม่นายพิธากล่าวว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นปัญหาโควิด-19 เศรษฐกิจภัยพิบัติน้ำท่วมซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างแน่นอนว่าจะมีใครจริงใจกับการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนบ้าง